กับสวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบเจอเจอกันอีกแล้วในรายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ในหัวข้อเรื่องเรื่องอะไรเอ่ย ในหัวข้อเรื่อง การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้และการออมนะครับ การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้นะครับหนึ่งที่มาของรายได้ที่สุจริต รายได้ที่สุจริตนั้นได้มาจากการประกอบอาชีพที่สุจริตของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัว เป็นรายได้ที่สามารถนำมาใช้จ่ายในการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ สอง การใช้จ่ายที่เหมาะสมเราควรใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมกับรายได้ที่ได้รับในแต่ละวันนะครับ เพื่อให้มีเงินไว้ใช้จ่ายยามจำเป็น การใช้จ่ายที่เหมาะสมมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง คำนึงถึงความจำเป็นในการใช้จ่าย สอง ใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายได้ สาม ทำบัญชีรับรายจ่ายของตนเอง สี่ แบ่งเงินเก็บออมไว้ใช้ยามจำเป็น แล้วก็อันสุดท้าย เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพเหมาะสมกับราคานะครับ สาม ผลดีของการของการใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ การใช้จ่ายที่เหมาะสมกับรายได้ทำให้เราดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข มีเงินเหลือเก็บ และสามารถนำไปใช้จ่ายในอนาคตได้ เช่น นำไปใช้เป็นทุนการศึกษา นำไปซื้อสิ่งของที่อยากได้นะครับ การออมเงินและผลดีของการออมเงินนะครับ การออมเงินก็คือการแบ่งเงินรายได้ส่วนหนึ่งเก็บออมไว้เพื่อประโยชน์ในวันข้างหน้า ประเภทของการออมเงิน อย่างเช่นอันหนึ่ง ออมไว้กับตนเอง คือการนำเงินมาหยอดลงในกระปุกออมสินโดยบันทึกวันเดือนปี และจำนวนเงินที่ออมนะครับ สอง เก็บเงินออมโดยฝากธนาคาร คือการฝากเงินไว้ในธนาคารเป็นการออมที่ทำให้เงินไม่สูญหาย และยังได้รับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทนทำให้มีเงินฝากเพิ่มมากขึ้นนะครับ สอง ผลดีของการออมเงิน การออมเงินช่วยให้เรารู้จักวางแผนการใช้จ่าย และรู้จักเก็บออมสำหรับตนเอง พัฒนาให้เป็นผู้มีคุณธรรมในด้านความประหยัด รู้จักใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ฝึกความมีระเบียบวินัยในตนเอง นอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้มีเงินไว้ใช้จำเป็นในวันข้างหน้าอีกด้วยนะครับ สาม การนำเงินออมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เราสามารถนำเงินออมที่ ออมไว้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง เช่น เป็นทุนการศึกษาใช้รักษาพยาบาลยามเจ็บป่วย และช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังความสามารถและความเหมาะสมของตนเอง เช่น บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ นำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นและเพื่อบริจาคให้โรงเรียนในชนบทนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนที่ได้เข้ามาร่วม รับชมรับฟังในวันนี้ เอาไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ